กินแบบนี้ได้อายุยืนที่สุดในโลกครับ Blue Zone Diet โซนอาหารที่ใครๆก็อยากลองกินสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ Blue Zone Diet ถือว่าเป็นการกินอาหารแบบที่หายากมากในโลกนะครับ จะมีอยู่ ห้า ที่ทั้งโลกเนี่ยเขากินแล้ว ห้า ที่นี้คือคนอายุยืนมากที่สุดแบบค่าเฉลี่ยเลย Blue Zone Diet นะครับถือว่าเป็นการกินแบบที่ปอนว่าไม่หนักเกินไป แต่ถ้ากินได้ลองปรับพฤติกรรมตามนี้ได้เนี่ยมีโอกาสอายุยืนขึ้นแน่นอนครับ การกินแบบ Blue Zone Diet นะครับนึกถึง Vegetarian หรือว่าวีแกนง่ายๆเลย แต่เขาจะกินเนื้อสัตว์ได้นะครับ คือกินแบบไม่เครียดเกินไป แต่เน้นการกินมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไปเน้นพวกผัก พวกไฟเบอร์นะครับ เป็นผักเป็นชิ้นๆเลย ผักที่ไม่ผ่านการแปรรูป พวกผักสดได้เนี่ยปลูกแบบออร์แกนิกได้เนี่ยยิ่งดี โปรตีนเขาจะแบ่งมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโปรตีนที่เขากินเนี่ยเขาจะลดการกิน red meat หรือว่าพวกเนื้อหมู เนื้อวัวเนี่ยเขาจะลดลงนะครับ เพราะเขาเชื่อว่า red meat เนี่ยมันอาจจะมีการใส่สาร มีการกระตุ้นการอักเสบนะครับ เขาก็เลยจะไปกิน white meat หรือพวกอาหารที่เป็นประเภทปลาหรืออาหารทะเลเนี่ยเขาก็จะนิยมเอามาเสริมพวกโปรตีนแล้วก็โอเมก้าสามเพื่อชดเชยโปรตีนที่เขาเสียไปเพราะเขากินผักเยอะ อีกกลุ่มหนึ่งคือเขาก็จะกินพวกกลุ่มถั่วเสริมครับ เพราะกลุ่มโปรตีนหลักที่เขาจะได้เนี่ยก็มีจากเนื้อขาวแล้วก็โปรตีนเสริมจากกลุ่มพวกถั่วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ย่อยง่าย ท้องไม่อืดแล้วก็ไม่เป็นกรดไหลย้อนด้วย และไม่ต้องพูดถึงพวกของหวานหรือว่า processed food ครับเขาแทบไม่กินเลย อาหารน้ำตรงน้ำตาลเนี่ยแทบไม่กินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสุขภาพของคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแน่นอน อีกอันนึงที่ปอนชอบเลยนะครับคือเทคนิคในการกินของเขาเนี่ยคือเขาอะไม่ได้ซื้อกินนะเขาจะทำกินเองปลูกกินเองนะครับยิ่งที่บางที่ที่ทรัพยากรดีเนี่ยปอนว่า Blue Zone Diet เนี่ยทำได้ไม่ยากเลย โดยเฉพาะการปลูกกินเองทำกินเองเนี่ยมันได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย ยิ่งเรารู้ส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ในอาหาร การปรุงการ seasoning เนี่ยเราจะควบคุมได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็หมายถึงสุขภาพเนี่ยที่ดีขึ้นด้วย ใครอยากรู้ว่าเมนูของ Blue Zone Diet เนี่ยเขากินอะไรบ้าง เดี๋ยวปอน list ไว้ให้ตามนี้นะครับบวกกับขึ้นภาพประกอบให้ว่าถ้าเราจะมีหน้าตาเป็นคนที่อายุยืนขึ้นได้เด็กขึ้นได้เนี่ยเขาก็กินอาหารประมาณนี้ครับ มีผลงานวิจัยล่าสุดหลาย ๆ ที่นะครับออกมา confirm จริง ๆ ว่าการกินอาหารแบบ Blue Zone Diet เนี่ยหน้าเด็กลงนะครับฮอร์โมนดีขึ้น และก็สุขภาพเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย โดยเฉพาะโรคที่เป็นเรื้อรังนะครับเบาหวานความดันไขมันหัวใจเนี่ยก็ดีขึ้นจากการกิน Blue Zone Diet แต่เขาไม่ได้กินแค่วันเดียวครับเขากินต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยสุขภาพมันถึงดีขึ้นบวกกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมปอนก็เลยมองว่านอกจากการทำ ไอ เอฟ แล้วเนี่ย Blue Zone Diet ถือว่าเป็นจุดพลิกเกมสำหรับคนไม่สะดวกแก่เนี่ยต้องลองทำกินสูตรนี้เลยนะครับใครเคยกิน Blue Zone Diet แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงกินยากจริงไหมหรือว่ากินแล้วเนี่ยผลลัพธ์เราเด็กขึ้นแบบที่ปอนบอกหรือเปล่าก็เมนมาแชร์กันใต้คลิปนี้นะครับ